อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดี เพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้ยังตีห้ากว่าๆนะคะ Sirikanda ลุกขึ้นมานึ่งข้าว พ่อกำลังฝนมีดเตรียมตัวสิไปถางหญ้านะคะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ถึงหกโมงเช้าเลยนะคะทุกคนบรรยากาศดีมาก ท้องฟ้ากำลังสิมีแสงแดดออกมาส่อง ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะทุกคน อยากชวนเพื่อนๆ อยากชวนพี่น้องมาดื่มด่ำกับธรรมชาติยามเช้านะคะ นกน้อยก็ฮ้องแต่เช้า บรรยากาศดีมากเลย เป็นตาแดดร้อนมื้อนี้พี่น้อง พระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นมาแล้ว อากาศดีมาก ช่วงนี้หน้าฝนนะคะเพื่อนๆ ยามมื้อคืนหิ่งห้อยเต็ม ออกมาบิน แต่ว่ามันตัวเล็กนะคะ คันสิถ่ายคลิปก็มองบ่เห็นนะคะในกล้อง ตอนนี้หม้อข้าวขึ้นแล้ว ถ้าใส่ข้าวแล้วละก็จะปิ้งปลาทูนะคะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดตำแจ่วปลาทูนะคะ สู่พ่อกิน อยู่ป่าอยู่ดงก็เฮ็ดกับข้าวง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ที่นี่ไม่มีตู้เย็นนะคะ ก็เลยบ่ได้ซื้อของสดมาไว้นะคะ จิบกาแฟยามเช้า แล้วก็เบิ่งปิ้งปลาทูไว้นำ สดชื่นมากเลยทุกคน ตอนนี้พ่อเพิ่นก็กำลังถางป่านะคะพี่น้อง อากาศยังบ่ร้อนนะคะ แดดยังบ่ร้อน เพิ่นก็เฮ็ดเวียกแต่เช้านะคะผู้เฒ่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เพื่อนๆดูนะคะ Sirikanda สิได้ไปตำแจ่วแล้ว เฮ็ดกับข้าวสู่พ่อกินแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของ Sirikanda ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า